กาญจนบุรี นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล จังหวัดกาญจนบุรี นำเสนอโครงงานต่อยอดกิจกรรมชุมชน ร่วมพัฒนาชุมชน โดยใช้หลักการศึกษาแบบสหวิทยาการ เชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งผลักดันชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า อาจารย์ ดร.จุฑามาศ สุคนธปฏิภาค อาจารย์ประจำสาขาวิชาชีววิทยาเชิงอนุรักษ์ ได้เปิดเผยว่าที่ผ่านมา ผู้นำชุมชนบ้านไตรรัตน์ นำโดยผู้ใหญ่บ้าน นายติณภพ ไตรรัตน์ชัยกูล ผู้ใหญ่บ้านพร้อมผู้ช่วย สอบต.อสม. คณะกรรมการหมู่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอโครงงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อต่อยอดพัฒนาให้กับชุมชนจำนวน 10 โครงงานประกอบด้วย 1. ตลาดชุมชนบ้านไตรรัตน์ 2. น้ำหมักกลอย 3. สบู่ไตรรัตน์ 4. บรรจุชาฝาง 5. สดชาฝาง 6. น้ำสมุนไพรเวลคัมดริงก์ 7. หัวไชเท้าดอง 8. บรรจุภัณฑ์ขนมเทียนแก้ว 9. บรรจุภัณฑ์กล้วยฉาบ และ 10. การเต้นบาร์สโลป ซึ่งเป็นกิจกรรมในรายวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยรายวิชานี้เปิดโอกาสให้นักศึกษาที่กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีทุกหลักสูตร ได้มาเรียนรู้และทำงานเพื่อสังคมร่วมกัน และมุ่งเน้นให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจด้านสหวิทยาการเชื่อมโยง กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำเสนอแนวทางในการพัฒนาชุมชนหรือสังคมให้เกิดความยั่งยืน โดยมุ่งประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม มีทัศนคติที่เห็นคุณค่าของตนเอง ต่อการมีส่วนร่วมสังคม โดยอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี ได้มีการลงพื้นที่พบปะพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจปัญหา และหาแนวทางพัฒนา ร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน ประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งผู้สูงอายุในหมู่บ้านไตรรัตน์ หมู่ที่ 9 ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งโครงงานดังกล่าว จะมีส่วนช่วยพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนบ้านไตรรัตน์ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง และวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารบ้านไตรรัตน์อย่างยั่งยืน โดยนายติณภพ ไตรรัตน์ชัยกูล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้รับคำชื่นชมจากชาวบ้านในหมู่บ้าน ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง มุ่งมั่นพัฒนาชุมชนอย่างไม่หยุดยั้ง ได้ให้ความเห็นถึงกิจกรรมดังกล่าวว่า หมู่บ้านไตรรัตน์ได้ดำเนินการตลาดชุมชนบ้านไตรรัตน์และกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล โดยการรวมพลังชุมชนของหมู่บ้าน ที่มีคณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีเป็นที่ปรึกษา และการจัดกิจกรรมให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง มีการนำภูมิปัญญาชาวบ้านและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับวิสาหกิจชุมชน รวมทั้งอาจารย์และนักศึกษา ยังได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาวะทางกายใจให้กับผู้สูงอายุของชุมชน ผู้สูงอายุจึงไม่เงียบเหงา ซึ่งทางมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี เป็นผู้ให้คำปรึกษา ข้อเสนอแนะและแนวคิด ออกแบบ วางแผนในการร่วมจัดกิจกรรมในชุมชน การส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของดีชุมชน ซึ่งโครงงานดังกล่าวจะทำให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ คุณภาพชีวิตของชาวบ้านชุมชนมีการพัฒนาดีขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์กับหมู่บ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านมีรายได้จากการขายสินค้าในตลาดชุมชน ทำให้เกิดรายได้เข้ามาในชุมชน ซึ่งในปัจจุบันความเชื่อมโยงระหว่างมหาวิทยาลัยกับหมู่บ้าน มีการสานสัมพันธ์อันดี เกิดพลังชุมชนที่เข้มแข็ง มีความสามัคคี ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณ นักศึกษาและคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรีเป็นอย่างยิ่ง ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี ปรีชา ไหรวาลิน รายงาน